เมน,นูนี้ภาษาจีนคือปิงโจวปิงโจว บทเรียนสีบทงนี้าเล้ยเส้นเรียนชั้นฉลาดฉันมีความสุขเย้สโลแกนของช่องเรียนจีนกับยางเหล่าซื้อค่ะใครที่สนใจเรียนจีนกับยางเหล่าซื้อติดตามได้ที่ช่อง youtube เรียนจีนกับยางเหล่าซื้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่เหล่าซื้อด้วยนะคะซีเซตาเจียขอบคุณมากค่ะทุกคน